น้องแป๊บจัดรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งตัวท็อปมาให้อีกหนึ่งคันนานทีจะมีเข้ามากับ MITSUBISHI XPANDER หนึ่งจุดห้า ตัว GT ปี สองพันสิบเก้า เกียร์ออโต้สภาพสวย ในงบราคาแค่ สี่แสน เท่านั้นผ่อนค่างวดเพียงหลักพันจัดง่ายออกง่ายฟรีดาวน์ได้สนใจคันนี้ต้องรีบจัด สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอน้องแป๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บอยู่กันที่สาขาฝั่งสนามบินหัวเตยพุนพินจังหวัดสุราษฎร์และแน่นอนแป๊บมาทั้งทีจัดรถเข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันเป็นรถครอบครัวตัวท็อป เจ็ด ที่นั่งรุ่นเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง หนึ่งจุดห้า กับเจ้า MITSUBISHI XPANDER นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า GT ปีใหม่ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์เพียงหลักหมื่นเดียวตามมาชมรายละเอียดรอบคันของตัวน้องกันก่อนเลยค่ะพี่ๆค่ะสำหรับคันนี้ได้ในส่วนของตัวกระจังหน้าเป็นโครเมียม สาม ชั้นสวยๆ พร้อมโลโก้นะคะ แล้วก็มีอักษร Xpander ด้านหน้าแบบสวยๆ แบบนี้เลยพี่ๆ และรุ่นนี้จะแตกต่างจากตัวรุ่นอื่นๆนะคะ ในส่วนของตัวไฟด้านบนจะเป็นไฟ แอล อี ดี และในส่วนของตัวโคมไฟหน้านะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวอยู่ในโคมไฟเดียวกันสภาพสวยมาก และคันนี้ให้มาในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้า เซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้อีก สองตำแหน่งพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบตัดด้วยโครเมียมสวยๆในสายกล่อง Mitsubishi ของเรากันเลยนะคะ นานทีจะมีเข้ามาคันนี้ก็จัดสีบอลเทานะคะ หรือว่าสีเทาเดิมๆจากโรงงานมาให้พี่ๆคะเดี๋ยวมาชมรายละเอียดด้านข้างของตัวน้องคันนี้ได้ชุดแต่งมาให้สเกิร์ตมาให้แบบรอบคันนะคะ และในส่วนของตัวล้อนะคะพี่ๆขาตัวนี้ได้ส่วนของตัวล้อแม็กหน้าเงาร่องดำตัวนี้จัดมาให้ดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวยตัวยางจะเป็นตัวยาง สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะคะ สภาพตัวยางสภาพคือยังสวยยังใหม่ค่ะพี่ๆขาตัวนี้ร่องรอยการเบียดฟุตบาทแทบจะไม่มีให้เห็นเลยนะคะและในส่วนของตัวด้านข้างของตัวรถนะรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่มีตัดต่อไม่มีกรอไม้และไม่มีรถติดแก๊สพี่ๆค่ะตรวจเจอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เดี๋ยวมาชมในส่วนของตัวโคมไฟนะคะ ด้านข้างกันบ้างตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมาชมกับในส่วนของตัวกระจกด้านข้างกันบ้างพี่ๆค่ะตัวนี้มาพร้อมกับกระจกสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำด้านล่าง และมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวมาให้อีกด้วย และตกแต่งในส่วนของตัวคิ้วกันสาดมาให้ทั้งสี่บานประตูกันเลยค่ะพี่ๆและด้านข้างของตัวน้องก็จะคาดด้วยแถบโครเมียมจะหลบไปจนถึงด้านหลังให้ดูสวยงามโดดเด่นมากยิ่งขึ้น เส้นสายต่างๆด้านข้างก็ดีไซน์สวยงามมากๆ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวระบบ Smart Entry นะคะ แล้วก็เบ้ามือจับก็จะเป็นสีโครเมียมพี่ๆค่ะ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดด้านในของตัวน้องกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ ความเดิมของตัวน้องเราเช็ครายละเอียดตัวน็อตกันก่อนเลยพี่ๆขาตัวนี้น็อตสวยเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยเปลี่ยนมาเลยนะคะสำหรับตัวบานประตูด้านหน้า ตัวเบาะเป็นคุมโทนด้วยสีดำเดี๋ยวแป๊บขออนุญาตให้ชมรายละเอียดความเดิมนะคะ นี่เลยหนึบมากๆค่ะพี่ๆขาเม็ดอาร์คกลมสวยนะคะ เรียงตัวแบบเดิมๆมากๆนะคะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าคันนี้แค่ล้างสปานะคะ ก็สามารถจอดขายหน้าร้านได้เลยพี่ๆเดี๋ยวขออนุญาตให้ดู ซอกบานประตูกันอีกนิดนึงนะคะ หัวน็อตสวยเดิมพี่ๆค่ะ สภาพคือสวยมากนะคะ ตัวนี้นะคะด้านในแผงประตูก็จะเป็นดีไซน์สีดำนะพี่ๆเนาะตรงนี้ตัดด้วยกับสี bronze silver ให้ดูสวยงาม แล้วมาพร้อมกับตัวกระจกปรับด้วยไฟฟ้าอีกด้วยนะคะ ตัวนี้บานประตูเดิมๆ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัว ประตูอีกหนึ่งบานพี่ๆขาตัวนี้นะคะ สภาพสวยเดิมเช่นเดียวกันนะคะ ตัวน็อตต่างๆ ก็ยังคงเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยแกะพี่ๆ เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตเปิดให้ดูอีกหนึ่งบานพี่ๆนะคะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้สำหรับคุณลูกค้าที่เลือกซื้อรถกับน้องแป๊บได้เลยพี่ๆ เม็ดอาร์กลมสวยสีเดิมโรงงานอย่างแน่นอนค่ะพี่ๆขาเคาะฟังเสียงได้เลยนะคะสำหรับตัวรถและซอกประตูด้านในอีกนิดนึงนะคะ ให้ดูทุกบานไปเลยพี่ๆ เพื่อความมั่นใจสำหรับคุณลูกค้าที่ดูผ่านช่องทางคลิปหรือช่องทางสื่อต่างๆ พี่ๆขาหรือใครมาดูตัวจริงได้เลยนะคะ ที่ร้านเสรีไทยรถสวยสาขาฝั่งสนามบินพี่ๆตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ก็อย่างที่แป๊บแจ้งไปจัดชุดแต่งมาให้แบบรอบคันนะคะ ตัวสเกิร์ตมาให้นะ ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ใช้งานได้แบบปกติเลยพี่ๆค่ะ สปอยเลอร์ก็มีมาให้ตัวกระจกนะคะ กระจกไล่ฝ้ามีมาให้เรียบร้อย และตัวนี้นะคะ ตัวอักษรนะคะ ด้านหลังโครเมียมมาพร้อมโลโก้ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย และที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังมาให้อีกด้วยพี่ๆค่ะหล่อขนาดนี้ราคาสุดพิเศษขนาดนี้นะคะ ใครสนใจต้องรีบจัด เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตพามาชมนะคะ ด้านในพี่ๆรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์นะคะ จะไปเที่ยวกับเพื่อนก็ได้ หรือสายแคมปิ้ง หรือจะรับส่งลูกไปโรงเรียนนะคะพี่ๆบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์เป็นรุ่นรถประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะคะ ด้านหลังดีไซน์สวยงามมากๆพี่ๆค่ะ ตัวนี้ก็จะมีห้องวางอุปกรณ์สัมภาระหรือจะวางรองเท้าก็ได้พี่ๆค่ะ ตัวนี้เหมาะมากๆนะคะ และที่สำคัญตัวเบาะนะคะ แถวที่สามก็สามารถพับเอนแบบนี้ได้เลยพี่ๆ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยได้ง่ายยิ่งขึ้น และแถวที่สองของเราก็สามารถปรับเบาะเอนไปแนวราบได้เช่นเดียวกันนะคะ ด้านหลังตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะพี่ๆค่ะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวเบลต์หรือว่าเข็มขัดนิรภัยนะคะ ด้านหลัง เดี๋ยวน้องแป๊บให้ดูถึงความเดิมนะคะพี่ๆของตัวน็อตกันก่อนเลย ฝั่งขวาของตัวรถพี่ๆค่ะน็อตสวยเดิมเนาะ ตรงนี้นะคะพี่ๆค่ะ ให้ดูรายละเอียดนะคะ นี่เลย เม็ดอาร์คต่างๆมีให้เห็นแบบเด่นชัดนะคะ สภาพสวยงามกว้างขวางนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านในตรงนี้เราก็จะมีในส่วนของตัวอุปกรณ์มาให้อีกด้วยนะคะ ตัวแม่แรงต่างๆนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งขวาของตัวรถ และในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารนะคะ แถวที่สามก็จะมีช่องว่างแก้วมาให้ทั้งซ้ายแล้วก็ทั้งขวาให้อีกด้วยพี่ๆค่ะ นี่เลยเรียกได้ว่ากว้างขวางโอ่โถงนักมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เปิดปิดใช้งานได้ง่ายนะคะ นี่เดี๋ยวแป๊บพามาชมอีกฝั่งหนึ่งของตัวรถพี่ๆสีตัวรถบางๆเดิมๆพี่ๆเคาะฟังเสียงดูได้เลย เดี๋ยวมาชมอีกหนึ่งบานนะคะ นี่เลยพี่ๆค่ะ ตามน้องแป๊บมาเลยค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะมีปุ่มล็อกเด็กมาให้ ดีไซน์ด้านในนะคะ แผงประตูต่างๆ สวยเดิมไม่มีร่องรอยการขีดข่วนหรือรอยรุนแรงพี่ๆค่ะ นี่ให้ดูนะคะ ตัวน็อตซอกด้านในก็เช่นเดียวกันพี่ๆค่ะ สภาพสวยงามมาก และในส่วนของตัวเบาะแถวที่สองของเราก็สามารถพับเอนแบบนี้เป็นแนวราบได้เลยพี่ๆ นี่นะคะ ยกแบบนี้ก็ได้นะคะ บอกเลยนะคะ รถอเนกประสงค์รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งในงบราคาแค่ สี่แสน นานทีจะมีเข้ามาเนี่ยแบบขออนุญาตเข้าไปดูรายละเอียดด้านในนะคะ ห้องผู้โดยสารนะพี่ๆ กว้างขวางโอ่โถงมากๆนะคะ ตรงเข่าหรือว่าศีรษะนะบอกเลยว่าภายในของน้องไม่ได้เล็กพี่ๆค่ะ บอดี้ภายในกว้างขวางและมาพร้อมกับตัวเบาะหนังนะคะ นี่มีพนักพิงให้ด้วยเนาะ ตรงหมอนรองตรงนี้นะพี่ๆ และในส่วนของตัวแถวที่สองก็สามารถ ติดตั้งคาร์ซีทสำหรับเด็กอ่อนได้อีกด้วยพี่ๆค่ะ ช่องแอร์ก็จะมีมาให้ทั้งหมด สี่ ช่องสามารถปรับความแรงของตัวแอร์นะคะ จากด้านหลังได้เลยค่ะพี่ๆค่ะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ากว้างขวางสบายแล้วก็ดีไซน์บอกได้เลยว่าแตกต่างจากรุ่นอื่นๆอีกด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ฝั่งคนขับกันบ้างค่ะพี่ๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวน้องต้องบอกเลยว่า สภาพดีไซน์ภายในค่อนข้างจะแบบกว้างนะคะ นี่เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตเข้ามาชมรายละเอียดด้านในกันอีกนิดนึงพี่ๆค่ะ ตัวนี้นะคะแผงประตูก็จะเป็นกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ กระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้าอีกด้วย มีระบบ central lock มาให้ และที่สำคัญน้องมาพร้อมกับระบบ push start พี่ๆค่ะ และพวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับ cruise control มาให้อีกด้วย มี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้ามาให้ และที่สำคัญเลขไมล์เพียงหลักหมื่น เก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นพี่ๆ และมาพร้อมกับตัวหน้าจอฟังก์ชันระบบ touch screen นะเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android ได้ แล้วก็มีช่องเสียบมาให้อีกด้วยพี่ๆค่ะ ตัวนี้แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ ตัวด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นระบบแอร์สามารถปรับทิศทางความแรงนะคะ ของตัวแอร์ได้เลย และตัวนี้ก็จะมีตัว power outlet มาให้อีกด้วยค่ะพี่ๆค่ะ ตัวนี้ก็จะมีเก๊ะมาให้นะคะ ใส่เหรียญใส่อุปกรณ์สัมภาระเล็กๆ น่ารักน่ารักได้เลยพี่ๆ และน้องมาพร้อมกับตัวเกียร์ออโต้พี่ๆ เบรกมือใช้งานได้แบบปกติ แล้วก็มีช่องวางแก้วมาให้อีกสองตำแหน่ง พร้อมกับกุญแจรีโมทมาให้อีกสองดอกกันด้วยค่ะพี่ๆค่ะ และตรงนี้ก็จะมีเก๊ะมาให้อีกด้วยนะคะสำหรับห้องด้านข้างตรงนี้นะคะ ผู้โดยสารด้านหน้าและฝั่งคนขับ และด้านหน้าของน้องก็จะมีเก๊ะขนาดใหญ่นะคะ พร้อมใส่ book service เอกสารต่างๆ ได้เลยแบบเยอะมากๆนะคะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวม่านบังแดดพร้อมกับตัวกระจกมาให้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยพี่ๆ ตัวไฟนะคะ ก็เปิดใช้งานได้ปกตินะคะพี่ๆค่ะ ใครสนใจตัวนี้ตัวกระจกมองหลังนะคะ ก็ยังใช้งานได้แบบ สมบูรณ์ perfect พี่ๆใช้ได้แบบสม <laughs> กระจกมองหลังก็สามารถใช้งานได้แบบปกติเลยค่ะพี่ๆคะอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันที่ ห้องเครื่องด้านหน้ากันต่อเลยค่ะพี่ๆค่ะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าใครที่อยากจะได้รถครอบครัวนะคะ เครื่องยนต์เบนซินนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี พี่ๆค่ะ หนึ่งร้อยห้า แรงม้านะคะ จัดตัวนี้เลยพี่ๆค่ะ สภาพสวยงามมากๆนะคะ สภาพห้องเครื่องนี่เดี๋ยวแป๊บให้ดูตัวเครื่องยนต์พี่ๆรุ่นนี้นะคะ ก่อนออกรถแป๊บมีการตรวจเช็คจากพี่ๆช่างชำนาญการมาให้มากกว่า สามสิบ รายการนะคะเช็คในส่วนของตัวหม้อแบตเตอรี่นะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวมาให้ในส่วนของตัวรายละเอียดด้านหน้าเดี๋ยวพามาชม ตัวน็อตกันก่อนเลยพี่ๆค่ะน็อตสวยเดิมไม่มีร่องรอยการ น็อตสวยเดิมไม่มีร่องรอยการบิดเบี้ยวนะพี่ๆค่ะสภาพเดิมๆนะคะแล้วก็ฝากระโปรงก็เดิมๆน็อตไม่มีรอยขยับเช่นเดียวกันตัวนี้ให้แผงกันความร้อนมาให้อีกด้วยสติกเกอร์มอกก็ยังอยู่ครบพี่ๆเม็ดอาร์คต่างๆรูกลมคมชัดนะคะเดี๋ยวมาดูฝั่งขวากันต่อเลยนะคะนี่เลยน็อตสวยเดิมพี่ๆไม่มีรอยขันรอยถอดหรือว่ารอยเปลี่ยนมานะคะใครสนใจในส่วนของตัวรถครอบครัวคันนี้นะคะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้อีกด้วยพี่ๆคะเดี๋ยวแป๊บจะมาย้ำสเปคกันให้อีกหนึ่งครั้งสำหรับพี่ๆคนใดที่กำลังตามหารถครอบครัวนะคะตัวท็อปเจ็ดที่นั่งในงบราคาแค่ สี่แสน เท่านั้นกับเจ้า Mitsubishi Xpander หนึ่งจุดห้า GT ปี สองพันสิบเก้า ไม่เพียงหลักหมื่นเท่านั้นวันนี้แบบจัดมาให้ในราคาสุดพิเศษเท่านั้นพี่ๆค่ะรีบจับจองกันเลยในราคา สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นผ่อนค่างวดเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นจัดดอกเบี้ยสุดพิเศษให้ค่ะฟรี เก้าสิบ วันให้ด้วยและเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้อีกด้วยใครสนใจดูคลิปนี้มานะจับจองกันแป๊บแคปหน้าจอบอกว่าแป๊บรีวิวเดี๋ยวจัดโปรโมชั่นส่วนลดสุดพิเศษไปให้สนใจแล้วรีบติดต่อหาแป๊บมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หกเก้าเก้าเก้า คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย